สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ คณิตศาสตร์ วันนี้เจอกันในเรื่องเรขาคณิตนะลูกนะ เรื่องที่เราจะพูดคุยกันวันนี้คุยเกี่ยวกับเรื่องมุม มาดูส่วนประกอบของมุมนะคะว่ามุมมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ถ้าหนูดูนะลูกนะจากสไลด์หน้าจอ มันจะเป็นรูปมุมด้านซ้ายมือและขวามือดูให้ดีนะคะ ดูด้านซ้ายมือ มุมหนึ่งมุมเกิดจากเส้นสองเส้นมีจุดปลายร่วมกัน อ่า หรือมุมสองมุมด้านซ้ายมือเกิดจากรังสีสองเส้นมีจุดปลายร่วมกัน จุดเราจะเห็นได้ว่าจากรูปนะคะ รังสีทส และรังสีทรการอ่านรังสีเรียกตามลูกศรนะคะ มีจุดปลายร่วมกัน ก็คือ จุดที่ร่วมกันคือจุดทอ ตรงที่มันมาเจอกันมาชนกันร่วมกันตรงนั้นแหละทำให้เกิดมุม มุมมุมนี้ส่วนประกอบมีจุดยอดมุมก็คือจุดทอเรียกว่าจุดยอดมุม รังสีทอสอและรังสีทอรอเรียกว่าแขนของมุม นะคะ มุมหนึ่งมุมมีแขนสองแขนมีจุดยอดมุมหนึ่งจุดเอามาดูให้เข้าใจยิ่งขึ้นด้านขวามือลูก จากรูปเราก็จะเห็นได้ว่ามีรังสีสองเส้นคือรังสีปจและรังสีปร มีจุดปลายร่วมกันก็คือตรงจุดอะไรคะ ตรงจุดป จุดปที่มันร่วมกันที่มันใช้ร่วมกันเราเรียกจุดจุดนี้ว่าจุดยอดมุม และรังสีจปจกับรังสีปรก็คือแขนของมุม ก็เวลาเราเรียกแขนของมุมหนูดูนะคะว่าเวลาเขาเขียนรังสีปจ อ่านี่ใช้สัญลักษณ์เขียนแบบนี้อ่านว่ารังสีปจและเขียนแบบนี้ เรียกว่ารังสีปร รังสีปจและรังสีปรพอมีจุดร่วมกันที่จุดปจุดปเป็นจุดยอดมุมรังสีปจและรังสีปรก็กลายเป็นแขนของมุม มุมหนึ่งมุมประกอบด้วยแขนสองข้างนะคะก็คือถ้ามุมเกิดจากรังสีแขนของมุมก็เป็นรังสีนะคะเข้าใจไหมลูกอ่าดูดีๆเอาต่อไปคุณครูให้หนูดูอ่าอีกรูปหนึ่ง มามุมนี้เกิดจากอะไรลูกรังสีสองเส้นมีจุดปลายร่วมกันที่จุดเดียวกันร่วมกันจุดเดียวกันก็คือตรงจุดจุดนั้นเรียกว่าจุดยอดมุม รังสีแต่ละเส้นเราก็จะเรียกว่าแขนของมุม ทั้งจุดยอดมุมและแขนของมุมเราเรียกว่าส่วนประกอบของมุม มุมจะเล็กมุมจะใหญ่มุมจะแคบมุมจะกว้างส่วนประกอบของมุมเหมือนกันนะคะคือมีจุดยอดมุมและมีแขนของมุม ต่อไปการเรียกชื่อมุมอ่าการเรียกชื่อและใช้สัญลักษณ์แทนคำว่ามุม การเรียกชื่อเมื่อตัวอักษรปรากฏอย่างเช่นรูปนี้มียอยักษ์รอเรือลอลิง การเรียกชื่อของมุมเราก็จะนำตัวอักษรสามตัวนี้มาเรียกนะคะรูปที่หนึ่ง เราเอาตัวอักษรตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าตรงจุดยอดมุมต้องอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นรูปนี้เราอาจจะเรียกว่ามุมลอรอยอ หรืออาจจะเรียกว่ามุมยอรอลออ่าเรียกกลับไปกลับมาให้รอเรืออยู่ตรงกลางนะคะการใช้สัญลักษณ์แทนมุมเราก็เขียนยอยักษ์รอเรือลอลิงและกลางหมวกให้รอเรือสัญลักษณ์นี้เรียกว่ามุมนะคะ เขียนลอลิงรอเรือยอยักษ์สัญลักษณ์นี้คือแทนคำว่ามุมลอรอยอ ต่อไปมาดูรูปที่สามบ้างนะคะรูปขวามือรูปที่สองนะคะมีวอแหวนพอพานและรอเรือพอพานเป็นจุดยอดมุมเวลาเรียกชื่อมุมเราก็จะได้มุมวอพอรอหรือจะเรียกว่ามุมรอพอวอก็ได้เขียนใช้สัญลักษณ์ก็พอพานตรงกลางกลางหมวกให้นิดหนึ่งนี้วันนี้นะคะเราจะได้ส่วนประกอบของมุมการเรียกชื่อมุมโดยใช้สัญลักษณ์เข้าใจไหมคะอ่าถ้าหนูเข้าใจแล้วคุณครูลองให้หนูเปิดแบบฝึกนะคะหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ พอหนูไปเจอปุ๊บมันเจอหกข้อจะมีช่องรูปช่องชื่อจุดยอดมุมช่องแขนของมุมและสัญลักษณ์แทนมุม หมายถึงว่าให้หนูบอกจุดยอดมุมอย่างเช่นรูปแรกมีขอไก่กอไก่คอควายจุดยอดมุมคือจุดกอรังไอแขนของมุมคือรังสีกอขอและรังสีกอคอ การเรียกชื่อมุมใช้สัญลักษณ์เอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้แต่ให้กอไก่อยู่ตรงกลางอาจจะเป็นมุม ขอกอคอหรือมุมคอกอขอ เข้าใจนะคะ อ่าได้ส่วนประกอบของมุมก็มีจุดยอดมุมแขนของมุมการเรียกชื่อมุม ใช้ตัวอักษรสามตัวโดยให้จุดยอดมุมอยู่ตรงกลางถ้าหนูเข้าใจหนูก็ลองทำแบบฝึกดูนะลูกนะไม่ยากรับรองหนูต้องทำได้ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูขอจบเรื่องส่วนประกอบของมุมไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะ อ่าเจอกันช่วงนี้ เป็นงานที่นักเรียนอยากจะทำมากเลยนะคะเราจะเรียนการงานอาชีพในเรื่องของ งานประดิษฐ์ นักเรียนมาดูกันเลยว่านะคะ ความสำคัญของงานประดิษฐ์นะคะ ช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทำให้เกิดผลงานนะคะเป็นของเล่นของใช้และของตกแต่งนะคะ ที่ให้เกิดความสวยงามและเพิ่มประโยชน์ในการใช้สอย นะคะช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสามารถ สร้างรายได้อีกด้วยนะคะ การประดิษฐ์ผลงานทำให้มีความแปลกใหม่ไม่เลียนแบบผู้อื่น และจะทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเองด้วยนะคะ นักเรียนมาดูว่าการทำงานทุกครั้งนะคะเวลาเราจะทำงานประดิษฐ์เนี้ยเราจะต้องใช้กระบวนการในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะประดิษฐ์ของเล่นของใช้หรือของตกแต่งนะคะให้มีคุณภาพ ให้มีประสิทธิภาพประหยัดเวลาแรงงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายนักเรียนจะต้อง ปฏิบัติตามกระบวนการของงานประดิษฐ์นะคะ อ่าซึ่ง ประกอบด้วยนะคะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะนักเรียนต้องศึกษารูปแบบและวิธีการประดิษฐ์ นะคะของผลงานที่มีอยู่แล้ว นะคะหรือการค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะที่สิ่งที่นักเรียนจะประดิษฐ์ ขั้นตอนที่สองนักเรียนจะต้องออกแบบผลงานนะคะผลงานใหม่กำหนดว่าจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างมีวิธีการประดิษฐ์อย่างไรนะคะ ขั้นตอนที่สาม นักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือวัสดุต่างๆนะคะให้เหมาะสมกับชิ้นงานที่เราจะประดิษฐ์ นะคะตามลักษณะงานที่เราต้องใช้ด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะนักเรียนจะต้องประดิษฐ์ผลงานตามที่ออกแบบไว้ นะคะเพื่อจะได้มีผลงานที่นะคะตรงตามความต้องการขั้นตอนที่ห้านะคะเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จนะคะผลงานที่นักเรียนทำต้องทำด้วยความประณีตความสวยงามนะคะ มีความทนทานและใช้งาน นะคะได้จริงถ้ามีข้อบกพร่องจะได้ปรับปรุงแก้ไขนะคะหลังจากนั้นขั้นตอนที่หกนักเรียนก็จะต้อง จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์นะคะเครื่องมือต่างๆให้เรียบร้อยตลอดจนนักเรียนจะต้องทำความสะอาดบริเวณที่ใช้ในการทำงานให้เรียบร้อยอีกด้วยนะคะ ต่อไปความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์คือการทำการนำเอาสิ่งของต่างๆมาออกแบบสร้างชิ้นงานตามต้องการนั่นเอง ประเภทของงานประดิษฐ์นักเรียนก็ทราบเลยว่าแบ่งได้เป็นสามประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งประดิษฐ์ของเล่น ประเภทที่สองประดิษฐ์ของใช้ ประเภทที่สามประดิษฐ์ของตกแต่งนะคะ เรามาทบทวนกัน ประโยชน์ที่ได้จากการทำงานประดิษฐ์นะคะ นักเรียนจะมีงานประดิษฐ์ไว้ใช้ในงานต่างๆ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในผลงาน ประหยัดนะคะ ประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งนะคะ เวลาในการทำงาน นักเรียนจะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ และก็ได้ฝึกทักษะต่างๆ ในเรื่องของความขยัน ความอดทน ความรอบคอบ ความคิดสร้างสรรค์ และเป็นคนช่างสังเกตนั่นเอง ต่อไปนักเรียนมาดูว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานประดิษฐ์นะคะ วัสดุนะคะที่เราจะนำมาใช้ก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภทนักเรียนนะคะ ประเภทกระดาษเอามาใช้ทำงานประดิษฐ์ได้นะคะ ประเภทผ้า เศษผ้าต่างๆ หรือผ้าต่างๆนะคะ ประเภทโลหะ วัสดุประเภทพลาสติก วัสดุประเภท ที่ได้จากสัตว์ นะคะ พวกขนสัตว์ หรือจะเป็นขนนกขนไก่ หรือจะเป็นพวกเปลือกหอย แล้วก็วัสดุประเภทที่ได้จากพืชนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูว่า วัสดุที่นำมาใช้ทำงานประดิษฐ์นะลูก เราจะเลือกวัสดุที่หาได้ง่าย และก็เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะใช้ทำงานประดิษฐ์ มีความคงทนแข็งแรง และก็มีความปลอดภัยในการทำงานนะคะอ่านักเรียนมาดูตัวอย่างเนี่ย งานประดิษฐ์จากใบและดอกของพืชนะคะ สามารถที่นำมาเป็นการปะติด นะคะ หรือจะเป็นประเภทไม้ไผ่เอามาสานทำเป็นของใช้ต่างๆ นี่คือตัวอย่างนะคะ ซึ่งยังมีอีกเยอะลูกที่นักเรียนเรียนมาแล้ว ต่อไปอุปกรณ์ก็เหมือนกันนะลูกนะ ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้สำหรับตัด จะเป็นกรรไกรจะเป็นมีดคัตเตอร์หรือเลื่อย เครื่องมือประเภทเย็บก็พวกเข็มพวกด้ายนะคะ เครื่องเขียนก็ดินสอ สี หรือจะเป็นไม้บรรทัดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อุปกรณ์สำหรับยึด ยึดวัสดุให้ติดกันจะเป็นพวกกาว หรือจะเป็นพวกค้อนตะปูพวกนี้ลูกนะคะอ่ะ ต่อไป นะคะ การใช้เครื่องมือต้องมีความปลอดภัยนะคะ เวลาใช้เครื่องมือนะลูก ขณะใช้เนี่ยเราจะต้อง นะคะ ระมัดระวัง ถือเครื่องมือนะลูกควรแนบกับลำตัว นะคะ ถ้าเราลุกขึ้นเราก็ควรจะวางของที่เป็นของแหลมคม อาจจะเป็นพวกมีดพวกกรรไกรนะลูกวางก่อน นะคะ ไม่พกเครื่องมือใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง นะคะ ควรเก็บให้เรียบร้อย ไม่นำเครื่องมือมาโยนหรือหรือหยอกล้อเล่นกันนะคะ ขณะทำงานนะลูก หลังจากใช้เครื่องมือเสร็จแล้วก็จัดเก็บ ใส่ซองให้เรียบร้อยนะคะ เก็บใส่ลิ้นชักใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย ต่อไปน้องมาดูนะคะ ในภาพนะลูก เป็น กล่องใส่ดินสอ หรือกล่องใส่เครื่องเขียนนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะลูกออกแบบกล่องใส่ดินสอ กล่องใส่เครื่องเขียน จากวัสดุเหลือใช้ นะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง นักเรียนสามารถที่จะใช้พวกกล่องกระดาษ แกนกระดาษทิชชู่ หรือจะเป็นพวกขวดต่างๆนะคะ ได้เลยลูกได้ทุกอย่าง วันนี้ให้นักเรียนออกแบบ นะคะ กล่องใส่ดินสอ นะคะ สัปดาห์หน้าเราค่อยนำ นำงานต่างๆในลูกมาประดิษฐ์พร้อมกันอ่ะสำหรับวันนี้นะลูกนะ ให้นักเรียนใช้สมุดวิชาการงาน แล้วก็ออกแบบกล่องใส่ดินสอ คนละ นะคะ หนึ่งแบบ ตกแต่งให้เรียบร้อย ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ครูดวงขอจบ ในเรื่องของงานประดิษฐ์ นะคะ ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ
Afternoon, everyone. Today we have to meet again on ah ma- today is Tuesday. Sorry, <laughs> I forgot about about uh, long holiday นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูสาวนะคะ อีกวันหนึ่งในวันอะไรคะอ่าวันแรกของสัปดาห์ แล้วก็วันแรกของ the first day of the new years นะคะอ่าวันแรกของปีใหม่ก็คือวันที่เท่าไหร่ the first นะคะ the first of uh January นะคะ สวัสดีค่ะอาทีนี้นักเรียนนักเรียนเปิดหนังสือหนังสือนะคะ นี่ไปอยู่ในหนังสืออ่าหนังสือแบบเรียนในหนังสือสมายนะคะ unit ที่ห้า อันนี้เขาให้เราเรียน read read and complete นะคะ เป็นการอ่านและก็ทำมันให้สมบูรณ์ เราก็เรียนในเรื่องของคำ preposition ใช่ไหมคะอ่า preposition of place ก็คือคำที่บอกลักษคุณคำที่บอกตำแหน่งของคำนาม หรือภาษาไทยเรียกว่าคำบุพบทนะคะ เอาหลักนั้นวันนี้เรามารู้กันว่า นี้เรามาเรียนรู้กันว่า เราอ่านเรื่องนี้เราต้องรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะอ่านเรื่องรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ น้องมาดูค่ะ read อ่าน and complete ทำให้สมบูรณ์เขาคำสั่งมีอยู่แค่นี้ ทีนี้เรามาอ่านก่อนนะคะเขาบอกว่า This is a map of my town. This is a map of my town. นี่คือ อ่า นี่คืออะไรคะ นี่คือ แผนผังของเมืองของฉัน You can see my school เธอเห็นโรงเรียนฉันไหมอ่า เห็นหรือยัง It is next to the library อ่า มันอยู่ next to ก็ว่ามันอยู่ next to the library ก็คือมันอยู่อะไรคะ มันอยู่ถัดจากห้องสมุด อ่า ทีนี้เขาบอกว่า opposite the library อ่า ตรงกันข้ามกับห้องสมุด is a supermarket อ่า opposite the library is a supermarket ตรงกันข้ามนะคะคำว่าตรงกันข้ามกับ supermarket เออตรงกันข้ามกับ library คือ supermarket behind อ่ะ behind the supermarket is the bank behind แปลว่าอะไรลูก behind แปลว่าด้านหลังนะคะ behind the supermarket is the bank อ่า มันก็คือธนาคารนะคะ There is a big bookshop in my town อ่า มันมีอะไรคะ big bookshop in my town ก็คือมีห้องสมุดขนาดใหญ่อยู่ในเมืองฉันด้วยล่ะ อยู่ในชุมชนฉันด้วยล่ะ มันอยู่ตรงไหนล่ะ It is opposite the restaurant opposite แปลว่าตรงกันข้ามกับ restaurant ทีนี้ restaurant มันคงให้มาแล้วใช่ไหมก็บอกว่า in front of the restaurant อ่ะ in front of restaurant อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะลูก อ่า in front of the restaurant is a bus stop อ่า อยู่ตรงข้างๆ it in front of แปลว่า อ่า ข้างหน้า the restaurant is a bus stop I take a bus to school from there อ่า ฉันเนี่ยนะคะ ไปโรงเรียนเอ่อคือไม่ใช่ไปอะไรก็ขึ้นรถบัสไปโรงเรียนตรงนี้แหละ อ่า นี่คือเขาบอกกล่าวให้เรารู้นะคะว่าอะไรอยู่ตรงไหนในเมืองฉันมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เขาให้เราใส่อะไรล่ะเขาให้ตำแหน่งมาหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้า หมายความว่า เขาให้เราใส่ตำแหน่งของสถานที่ต่างๆลงในตามนี้ตามหมายเลขน้องก็ต้องรู้ว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่เขาบรรยายมาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะเขาให้อะไรมาแล้วให้สคูลมาอ่าแล้วก็ให้อะไรมาคะ restaurant ใช่ไหมทีนี้ตำแหน่งต่างๆมันอยู่ตรงไหนน้องก็ต้องอ่านจากเนื้อเรื่องตรงนี้ แล้วก็มาใส่อ่าที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าว่าตำแหน่งที่หนึ่งคืออะไรตำแหน่งที่สองที่สามที่สี่และที่ห้าอ่านะคะ คุณครูให้น้องทำอ่ะให้ลองทำดูว่าก็บอกว่าโรงเรียนติดจากโรงเรียนคืออะไรตรงกันข้ามกับโรงเรียนคืออะไร อ่าตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามคืออะไรจากเนื้อเรื่องที่เราอ่านไปนะคะ นี่คือการบอกเกี่ยวกับตำแหน่งของสถานที่ต่างๆ โดยเราใช้แผนผังนะคะอ่าเป็นการบอกกล่าวให้ฟังว่าแผนผังอันนี้มีอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ เอาละค่ะนักเรียนทำได้ไหมอ่าทำได้หรือเปล่าอ่ะทีนี้ หลังจากทำไปแล้วนะคะ เรามาเฉลยกันดีไหมอ่า เรามาเฉลยกันเลยนะคะ คุณครูขึ้นเฉลยให้อ่า เรามาเฉลยกันนะอ่าคุณครูต้องกลับนะคะ เวลาเฉลยต้องกลับไปตรง อี เอส ซี อ่าไม่เก็บนะคะ คุณครูไม่เก็บ อ่า นี่เรามาเฉลยกันแล้ว เอาละอ่า เรามาเฉลยกันนะคะอ่ะสมมติสิ่งที่เราเฉลยก็คืออ่า You can see my school เธอเห็นโรงเรียนฉันไหมเห็นแล้วโรงเรียนอยู่ตรงนี้ next to next to แปลว่าถัดจาก next it is next to library ก็คือถัดจากโรงเรียนก็คือ library เพราะตำแหน่งที่ถึงก็คือ library แปลว่าห้องสมุดนะคะ Opposite the library is a supermarket แน่นอน opposite ก็ตรงกันข้ามตำแหน่งนี้ใช่ไหมตรงกันข้าม ก็กลายเป็น supermarket นะคะ ตรงกันข้ามโดยมีถนนคั่นนะคะ ต่อไป behind behind แปลว่าด้านหลังนะคะ behind the supermarket อ่า behind ด้านหลัง supermarket is the bank เพราะฉะนั้น bank อยู่ตำแหน่งที่สามนะคะ There is a big bookshop in my town แล้วก็มีเมืองใหญ่อ่าในมี sorry มีร้านหนังสือขนาดใหญ่อยู่ในเมืองฉันด้วย It is opposite the restaurant อ่า restaurant ของตำแหน่งนี้คำว่า opposite ว่าอยู่ตรงกันข้ามคำว่าตรงกันข้ามจะต้องมีสิ่งกีดขวางหรือกีดขั้นอ่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนล่ะ เราก็วางไว้ก่อนทีนี้ตรงนี้มาบอกว่า in front of the restaurant ด้านหน้าของ restaurant is a bus stop เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ห้าคือ bus stop ใช่ไหมเพราะว่าอยู่ข้างหน้า restaurant ก็คือ bus stop เพราะฉะนั้นคำว่า in front of ก็คือ ข้ามถนนมาเลยกลายเป็น bookshop นะคะอ่าเขาบอก I take a bus to school from there ฉันก็ขึ้นรถตรงนี้แหละที่ bus stop เนี่ยไปโรงเรียนก็เวียนมาทางนี้อ่ามาตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบ้านของฉันน่าจะอยู่ในตำแหน่งใกล้ๆอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ จากการเรียนรู้เราสามารถบอกเกี่ยวกับตำแหน่งของสถานที่ต่างๆนะคะ preposition นะคะ of place preposition ก็คือคำที่บอกตำแหน่งว่าเขาบรรยายบอกว่าอะไรอยู่ที่ไหน น้องก็สามารถที่จะตอบได้ ตรงนี้ก็มีอะไรอยู่นะคะอ่าเพราะฉะนั้นห้องสมุด is between นะคะมันข้อที่หนึ่งก็คือ the library is between the school and cinema เห็นไหมคะว่า between ได้แล้วเห็นไหมคะ ห้องสมุดก็อยู่ตรงระหว่างโรงเรียนกับ cinema อ่าทีนี้ the next to the supermarket is the hospital อ่า ติดกับซูเปอร์มาร์เก็ตก็เป็นโรงพยาบาล เห็นไหมอ่า ง่ายมากไม่ยากนะคะ The hospital is opposite the cinema อ่าโรงพยาบาลก็อยู่ตรงกันข้ามกับโรงภาพยนตร์ เราสามารถบอกได้เลยนะคะลูก แบบคร่าวๆนะคะอ่า swimming pool swimming pool is near near ใช้คำว่า near นะคะ หรือ next to ก็ได้หรือ near ก็ได้นะคะ The supermarket and the bank นะคะ ได้อยู่ทางอยู่ใกล้ๆกันหรืออยู่ทางซ้ายมือตรงนี้ซ้ายใช่ไหมอ่า on the left นะคะ on the left uh, on the left of supermarket หรือ the bank นะคะ อยู่ทางด้านซ้ายของ supermarket กับ bank ได้ไหม เพราะว่า swimming pool นี่กินพื้นที่เยอะใช่ไหมคะลูกอ่านะคะ เอาล่ะ วันนี้คลิปนี้นะคะ เป็นการมาทบทวนหรือบอกตำแหน่งของสถานที่ต่างๆ ที่น้องสามารถอ่านแล้วก็ว่าเอ่ออ่านแล้วก็เราสามารถที่จะวางแผนเข้าไปในเมืองไปตรงไหนยังไง เราสามารถค้นหาสถานที่ต่างๆ ได้โดยการอ่านจากแผนที่ หรืออ่านจากข้อความนะคะ สามารถเรียนรู้ตำแหน่งของสถานที่ต่างๆได้นะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอหยุดไว้แค่นี้นะคะอ่าแล้วก็ค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ในคลิปต่อไปก็จะเดี๋ยวคุณครูจะมาคลิปต่อไปนะคะ จะเรื่องอะไรก็ค่อยอุบไว้นะคะค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Time for us to say goodbye together. We have to meet again on Friday นะคะคลิปต่อไปจะเจอในกันในวันศุกร์นะคะสำหรับวันนี้อ่า bye bye see you have a good day and have a good time นะคะ สวัสดีค่ะ